ไฟนี่ทำไว้ตั้งแต่ตั้ง
สวัสดีค่ะ เอนะคะ วันนี้นะคะ เอก็เอาน้ำว่านนะคะ
ไฟสั่น
มาให้กับคุณอบตบุญรอดนะคะ
อ่า
เพราะว่าท่านก็ทานขวดนี้เป็นขวดที่ 4 แล้วนะคะ เนื่องจากว่าท่านทานแล้วก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ ก็เลยมีการสั่งต่อเนื่องนะคะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ท่านดูนิดนึงนะคะ ว่ามีความรู้สึกประทับใจอะไรในตัวสินค้านะคะ เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้ก็เอาน้ำว่านมาให้นะคะ
ครับครับ
อยากจะสอบถามคุณอบตบุญรอดนิดนึงว่าทานตัวนี้แล้วเนี่ยน้ำว่านหางจระเข้เอสเวล่าแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ขวดนี้เป็นขวดที่ 4แล้ว
ก็ ครับก็ไงพอทานแล้วก็ สุขภาพแบบว่าการปวดเมื่อยอะไรนี้มันก็
อืม
ทุเลาแบบว่าจะ ก็เกือบจะหาย <laughs> ถ้ากิน
คือดีขึ้นจากเดิมดีขึ้นจากเดิม
ต่อเนื่องไปตลอดครับครับดีดีดีขึ้นกว่าเดิม
แล้วเวลาตื่นขึ้นมาเป็นไงคะกระปี้กระเป๋าไหม
ใช่ก็ ดีขึ้นแหละว่างั้น
อืม
ถ้าทานติดต่อกันไปเรื่อยๆก็คงจะดีคงจะหายไอ้ปวด
อ๋อค่ะ
เมื่อยปวดแขนอะไรนี่ที่ว่าเรา
แล้วตอนที่นอนนี่เป็นยังไงคะนอนรู้สึกนอนหลับลึกไหมนอนสบายขึ้นไหมคะ
สบายนอนสบายแม่บ้านก็กินสิทำมันดีอ่ะก็ว่าเออถ้าทำนั่นเราก็ว่ามันดี
อื ม แม่บ้านเขาก็รัก
ก็มาก็
พ่อบ้านเนอะก็เลยอยากให้พ่อบ้านได้ดูแลสุขภาพใช่ไหมคะ
นี่ก็คิดว่าเออทำบางทีแล้วเออเกิดว่ามันเป็นแรงกว่านี้ไปรักษามันก็จะเยอะกว่านี้กินไปเรื่อยๆดีกว่า
ใช่ถูกต้อง ใช่วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านอบตมากนะคะแล้วขอ
ใช่ก็ คิด ครับครับ
ให้สุขภาพดีๆยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ
ครับครับสมควรกว่าก็เหมือนกันครับครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะนี่ก็คือผลลัพธ์นะคะจากการที่คุณบตบุญรอดนะคะได้ทานน้ำว่านนะคะมาแล้ว 3 ขวดนะคะทำให้อาการปวดเมื่อยนะคะแล้วก็อ่อนเพลียเวลาที่ตื่นขึ้นมาแล้วก็มีอาการที่อ่อนเพลียปวดเมื่อยร่างกายเนี่ยค่อยๆลดลงลดลงนะคะจนเกือบอาการเนี่ยจะไม่มีแล้วนะคะแถมตอนนอนนะคะที่ว่านอนไม่หลับนะคะตอนนี้ก็หลับลึกหลับสนิทขึ้นค่ะ
ผมก็ทำอะไรเมื่อวานมาทำที่บ้านมาทำ กำลังมาทำ ตรงเมื่อย นั้นเขาเบาหวานอีกแม้ขนาดว่าใช้ไม้เท้าใช้ นั้นแล้ว แต่ว่า
ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ
พอเป็นเม็ดเป็นนั่นขึ้นมามันแตกแล้วจะเป็นเปื่อย
มีคนที่เรารู้จักหรือคนที่เรารักนะคะ เป็นปัญหาลักษณะอย่างนี้นะคะติดต่อสอบถามเอปรึกษาได้นะคะสวัสดีค่ะ
ไปหมด